ฮัลโหลเยโยฮัลโหลโยเยสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง WinCh กันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม The Uncharted ภาค สอง นะครับ เป็น part ที่ เก้า นะครับผม เหตุเกิดเนื่องจาก เราทำตัวเป็นฮีโร่ไปช่วยโคอี้นั่นเองนะฮะ โอ้ my god
What was I thinking?
ไง ก็ได้เริ่มกลับมาสู่ไทม์ไลน์หลักนะครับไทม์ไลน์ปัจจุบัน หลังจากปูเนื้อเรื่องมา ว่า
Easier just to let go.
เราไปทำอะไรมาถึงได้มาอยู่ที่นี่นะฮะ ก็เลยต้องมาเล่นซ้ำฉากนี้สักรอบหนึ่ง ไป แต่โคอี้ก็เหมือนไม่ได้ต้องการให้เราช่วยขนาดนั้นนะ
How about a break?
เออ เอาเลย มีอะไรจะพังอีกไหม มีไงท่อนี้จำได้
Hero, don't you?
แต่จะเป็นฮีโร่อย่างนั้นเหรอ โง่ที่สุด <laughs> โง่ที่สุด โง่จี้สุดเลยวะ เออต้นเหตุมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
They don't build them like they used to.
โอ้ย อ๋อเขารัดมาให้เลยนี่หว่า ดีเหมือนกัน
Shit!
เริ่มต้องปีนใหม่
What else could go wrong?
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย ใช่หรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม ความหวังเหลือแค่ไอ้แท่งนี้แท่งเดียว ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ เออตอนนั้นพังหมด โอ้ยมัน
Man, I'm so tired of climbing shit.
ฉันเหนื่อยที่จะปีนแล้วนะเนี่ย โหเน็ต นี่เพิ่งภาคสองเอง
That's not a good sign.
โอ้ นั่นสัญญาณไม่ดีแน่ๆเลย ใช่แล้ว มันกำลังจะไล่แล้วนะ ด่วนๆเลย อ๋อแล้วมึงเปลี่ยนมุมกล้องทำไมวะเนี่ย โอ้โหอย่างกับ Crash Bandicoot โอ้ shit อ่าเอออย่าบอกว่าต้องให้เล่นใหม่อะ ไม่ไหวเด้อ <laughs> รอบนี้ลุกเร็วมาก
Terra firma.
เฮ้เฮ้โห ยังแปลกใจไม่หายทำไม ลาซาเลวิก มันไม่เก็บมีดไว้กับตัววะ ให้ทหารแบบ คุมรถไฟเก็บไว้นี่นะ คิดอะไรอยู่วะ ไว้ใจเหรอ สำคัญนะเนี่ยไอ้ dagger เนี่ยมีดเนี่ยกริด อะไรก็ตามแต่เรียก มาแล้วมาแล้ว
Ah, crap. Here we go.
อุ้ย เผลอเอามือตบไมค์ โอ้โหแล้วดูไม่ให้เริ่มใหม่ ดูไม่ให้เริ่มใหม่โอ้โห ใจคอมึงนี่นะ สุดยอดไปเลยว่ะ กูไม่ตรงไม่เตี้ยวมาแล้ว กูไม่เตียวแล้ว เออรู้แล้วว่ากูยังไม่ตายอ่ะกูรู้อยู่
Don't let him escape! Bring it on!
มึงมาเลยมึงมาเลย กูไม่เตียวแล้ว พอกันทีสเตลเนี่ย
Just what I do.
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
Now the more the merrier!
มา โอ้ย สู้ยากจริง Finish him เดี๋ยวกูรู้ว่าใคร finish ใครอ่ะ เอา ไหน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  หมดยัง ยังมีอีกเหรอ กูไม่เตียวแล้ว กูไม่เตียวแล้วมึงอยู่ไหน ตรงไหนวะ เสียง ยิงจากมองไหนดิ อ๋อ มองมองอ้าเอ้าก็อยู่ อืม ไม่สนใจแล้วงั้นแล้วโอ๊ยเฮ้ยโอ๊ยสนสนสน เฮ้ยโอ้โหแล้วมันติดอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหมันเป็นลูกซองที่แบบว่ายิงจุกมากอะ ไหนวะ ไหนวะ นี่โหลดแบบห้อยโหนโจรทะยานว่ะ อึดเหรออึดเฮ้ยมัน เอ้า อ่าโอเค เกมมันเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ย หวังว่าคงหมดแล้วนะ เฮ้ยโคตรเสียโอ๊ย โคตรเสียเวลา
Either gonna bleed out or I'm gonna climb out.
โอ้ เลือดก็ไหลยังต้องมาปีนอีก เจ็บนะเจ็บแผล
Shit, it's cold.
เว้ยเนยนี่โคตรหนาวเลย โอ้ โทษโทษโทษ เผลอเลยเผลอเลย <laughs> กำลังกำลังปล่อยให้บรรยากาศบิ้วเลยดันทะลึ่งเลิกมาได้ ว่าอย่างนี้เป็นเรื่องจริงเลือดเลือดน่าจะแข็งตัวปะถ้าโดน โดนอากาศหนาว ใครวะนะ เลือดน่าจะแข็งตัวแล้วแบบ ติดเชื้ออย่างงี้ปะ เลือดแห้ง อันนี้อันนี้คนจริงหรือเพ้อหรืออะไร น่าจะคนจริงๆโอ้ หนูน้อย
ཨ མ།
เอาละมึง speaking Tibetan ภาษาทิเบต
ཁོ ལ ས ཆ ཏོག ཙམ ཅིག སྤྲད། ཤེ ཧྥར རྩ ལ རྒྱུགས། ཁོ ང ཚོའི གྲོགས པོ རེད།
ก็มาจิกปุ ส
How did I get here?
ฉันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ག དུས བྱས། ཁྱེད རང རྒྱུན རིང པོ ལས ཀ འདི བྱས ཡོད མ རེད།
ก็เรียกกับบุญมูบุเล่เลย ครับ
ཁྱོད རང མ ཤི བ བསོད བདེ ཆེན པོ རེད།
แล้วพูดทิเบตไม่หยุดเลย
ཡ།
หยุดอะ
འཐུང། འཐུང།
อยู่นานหรือยัง
Thanks.
ทุ่มทุ่ม โอ้
འདི འཐུང དགོས རེད། འདི འཐུང དགོས རེད།
ทุ่มทุ่มทุ่มไม่ ไม่ไม่เยอะ
No, no, no. That's that's plenty.
มัน มันเยอะเกินไปแล้ว
ཁྱེད རང གྲོགས པོ ཁྱེད རང ཐུག ཡས སྒུག བསྡད ཤག ཡར ལངས ཐུབ ས རེད པས།
หน้าตากู ฟังรู้เรื่องมากเลยเออ
I'm sorry, I don't understand.
ཡར ལངས།
ขอโทษทีผมไม่เข้าใจภาษานะครับ
Thanks.
เออ
ཡར ལངས། ཡར ལངས།
ลุกขึ้นอ่าจากดูจาก body language อย่าลั่งอย่าลั่ง
Thanks.
ขอบคุณครับ
ཡ། ཁྱེད རང བདེ པོ ཡིན པས། ཡ། ཤོག།
ชัวร์อ๋อ ไต
ཤེ ཧྥར ཁྱེད རང སྒུག བསྡད ཤག
เดี๋ยวมันจะหนาวนะเออ <laughs> แปลตามแบบ
ཤོག།
ภาษา ร่างกาย
ཁོ ཁྱེད རང མཉམ དུ སྐད ཆ བཤད ཡས སྒུག བསྡད ཤག
มามามาเดี๋ยวพาไป พาไปไปไหนดี <laughs> อ๋อหมู่บ้านใน ทิเบตเหรอ
Where the hell am I?
ཤོག། ངའི མཉམ དུ ཤོག།
กูอยู่ไหนของ กูเนี่ย
Guess I'm supposed to follow him.
ชาร์ปสิบหก Where am I ฉันอยู่ไหน
Uh, does anyone speak English?
เอ่อมีคนสักคนพูดภาษาอังกฤษเป็นไหมครับ
Hi.
Hi ไม่น่าจะมี
Hi.
Hi
Morning.
โอ้เจ็บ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  ตามอยู่ตามอยู่ตามไป
I got it.
ดิ
Follow you.
เออ
Go somewhere.
ไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ <laughs> เนทมันเป็นคนแบบปากแบบกวนตีนจริงนะ โอ้ยจะทักทายไม่ได้ต่อย โอ้ นี่เขาทำการเกษตร
Excuse me. Hi. What?
เอ้ยยักหน้าด้วย พวกหมู่บ้านเขาแบบ อากาศน่าจะดีมั้ง ถ้าเป็นคนไทยอยู่เนี่ยคือจะหนาวแห้งเลยเนี่ย เฮ้ยเด็กเล่นบอล
Yeshua.
วันนั้นอะไร อ่ะ
There you go. Wanna kick the ball?
อยากเตะบอลไหม แสดงว่าเตะได้อ่ะจริงด้วย
Here you go. Get it.
นี่ไง
Kick it back.
อ่ะเตะกลับมา
Come on. Kick back.
เตะกลับมา
Kick it. Kick.
เตะเตะ
Kick. Forget it.
เออช่างมันเถอะ น้องไม่เข้าใจ อันนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ จามรีปะ
Uh, how you doing, pal?
มัน มันไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายปะมันคือจามรีปะเฮ้ยแต่ตรงตูดนี่ไม่น่า ใช่
Oh, God.
<laughs> น้องขำน้องขำ
Kanda. Yanga chingame.
You listen to your mom, okay?
อ่า
Be a good boy.
เป็นเด็กดีนะฟังพ่อแม่ด้วย <laughs> ไปยุ่งเลยกับเขานะ ดูแลกันอะ
Gentlemen, do you speak English?
เอ่อคุณสุภาพบุรุษครับ พูดภาษาอังกฤษได้ไหม อืม โอเค ไม่ได้จริงๆว่ะ เฮ้ยเขาปั้นอะไรน่ะ
Onda.
No.
Ngaye khensa samchu.
อ๋อ ทำเครื่องปั้นเหรอ เครื่องปั้นดินเผา
Konnichiwa.
I see you two hiding.
ฉันเห็นนะว่าแอบอยู่อะบลูน่ารักจังเลยรู้เสียงเด็กน่ารักแบบน่ารักมากอะหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักพากูไปไหนเนี่ย
Nathan Drake.
ไปแนะนำตัวเขามั่วเลยเนธันเดรก
Logatsu Yinpei.
เอ้า เอเลน่า
Just when I thought I had nothing left to lose.
โอ้ฉันคิดว่าจะไม่เหลืออะไรให้เสียแล้วนะ
Nate!
เนี่ย
Oh, thank God you're all right.
ขอบคุณพระเจ้า
Ah!
คุณยังอยู่ดีโอ้
I'm sorry, I...
โทษโทษ ทีฉันเออไม่เป็นไร
It's all right.
ไม่เป็นไร
Elena, tell me you have some idea of what's going on.
เออบอกหน่อยสิว่ามาทำอะไร
I mean, how long have I been here?
เนี่ย นานหรือยัง
Only a few days.
ก็ ไม่กี่วันเอง
I followed the tracks to the wreckage.
ฉันตามรอยเอ่ย
What the hell happened?
รถไฟที่มันพังอ่ะ มันเกิดอะไร ขึ้น
You were right about Chloe.
เธอพูดถูกนะเกี่ยวโค
Turns out she wasn't exactly looking to be rescued.
อี้อ่ะ โคอี้เขา
Wait, did she do that?
ไม่ได้อยากให้เราช่วยอ่ะ
No, no, I have Flynn to thank for this.
เขายิง เธอเหรอเปล่าเปล่าฟินนะหาที่ทำ
Yeah, yeah. Yeah, go soon.
ไม่ไม่ไม่แปลให้หน่อย เหรอ
Come on. There's somebody who's anxious to meet you.
มีคนอยากจะเจอนายอ่ะใครอ่ะ พี่ซันหรือเปล่าซันลี่หรือเปล่า
So,
ไม่ใช่
our mysterious guest awakes.
โอ้ แขกผู้น่า พิศวงตื่นแล้ว
Nate, this is Carl Schaefer.
How are you feeling?
นี่คาวเซเฟอร์
Good.
เป็นยังไงบ้าง
Thanks.
Good.
ก็ดีนะขอบคุณ
Please,
เอ่อรบกวนนั่งตรงนี้สิสิ
sit. It appears you and I have much in common, Mister Drake.
เอาละมึง ยาวทีนี้ เรามีอะไรเหมือนกันนะคุณเดก
Is that so?
Yes.
อย่างนั้นเหรอ ใช่เจ็ดสิบปีก่อน
Seventy years ago, I came here just like you,
ฉันมาที่นี่เหมือนนายแหละ
carried into the village near death,
มาอยู่ที่ หมู่บ้านนี้เกือบตายเหมือน
the last survivor of my company.
กัน ฉันเป็นเอ่อผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย
I was hired to lead an expedition into Tibet to find
ฉันถูก จ้างมา ให้หาทางเข้าสู่ซัมปิหาเข้าหาทาง
the entrance to Shambhala.
เข้า สู่ชัมบาร่า
What they really wanted was the Chintamani stone.
เพราะว่า เขา ต้องการจินดามณี
So, my friend,
เอาละ
where did you find this?
ว่าแต่ได้เจอนี่ได้ที่ไหนเนี่ย
Borneo.
ที่โบเนียวอ่ะทำไมเหรอ
Why?
This is the key to Shambhala.
นี่คือกุญแจสู่ชัมบา ร่านะโอ้โห
It's the one object your opponent desperately needs, even if he does not know it yet.
เออนี่รู้ ตั้งนานแล้ว รู้รู้ก่อนใครเลยเนี่ยกุญแจสู่ชัมบา ร่า
Oh, I think he knows.
เออฉันรู้ว่าเขารู้อยู่แล้ว นะ
Look, I'm very grateful for everything you've done for me.
ฉัน
I really am, but I'm through with all this.
ฉัน ผ่านมาหมดแล้วอ่ะ
So, they have beaten you, huh?
แล้วเขา ล้ม นายได้ด้วยเหรอพ่อหนุ่ม
Your quest is over?
ภารกิจของนายจบแล้วเหรอใช่พอแล้ว
Yeah, that's right.
What if it's only beginning?
ถ้ามันเป็นการ
Where did you find this guy?
เริ่มต้นล่ะเธอไปหาผู้ชายคนนี้ที่ไหน มาเนี่ย
Trust me, young man, your ego will mend.
เชื่อฉันเถอะพ่อหนุ่มลด อีโก้ลงหน่อย
You're just lucky to be alive.
Yeah, you know, people are always telling me how lucky I am.
โชคดี ที่ มีชีวิตอยู่นะ ใช่ฉันโชคดีแต่ว่า
The truth is, everything I touch turns to shit.
เวลาฉันไปแตะ
Nate.
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็
No, Elena, I'm done.
พังไปหมดเลย ไม่ไม่เอเลน่าเรา
Now, come on, I'm through playing the hero.
จบแล้ว
Your adversary will not give up so easily.
ฉันไม่ อยากเป็นฮีโร่แล้ว
He will not stop until he possesses the thing he desires.
Oh, yeah?
โอ้โห พ่นมา
Well, more power to him.
รัวๆเลย ใช่เขามีพลัง
Power is precisely the problem.
พลังนั่นแหละคือปัญหา
<laughs> Some of the most fearsome rulers through history
อื
have possessed
มพลังถูก
only a fragment
กำหนด ด้วยเศษเสี้ยว
of the Chintamani stone.
ของจินดามริส โตน
Men like Tamburlaine, Genghis Khan.
อย่างกับเทมเบอร์เลนแล้วก็จังกิสข่านยังไงล่ะ
If a mere sliver could bestow such power, what would a man become if he possessed the stone itself?
เขามีเงิน โอ้โห ถ้าเขามีเงินเขามี
This is crazy.
power มากพอ
It's got to be what he's after, Nate.
แต่ถ้าเขาได้
Then Lazarevich really is a nut job. He's chasing a myth.
เออ
And what if he's not?
Elena, come on.
Oh, I mean, what if it's true?
เอ๊ะนั่น ฉันฉันหมายความว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะ
We've seen what he's capable of.
I understand your doubt. You require proof.
ฉัน เข้าใจว่านายสงสัย
Something you can see with your own eyes.
บางทีนายต้องไปดูด้วยตานายเองนะ
Tenzin,
เทนซิน
Tinsanantara Tingonre. Find the remains of my expedition, and you will have your proof.
คือ ออกไปข้าง นอก
Tenzin will guide you.
เทนซินจะพานายไปดูด้วยตาของนายเอง แล้วนายจะเชื่อว่าไอหินจินดามณีนี่มันมี
Sure.
พลังมากมายขนาดไหน
ངའི མཉམ དུ ཤོག།
โอ้โห นี่กูด้นมาก็ได้ขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย
ག རེ བྱས སོང།
I hope I live to regret this.
เดินทางปลอดภัยนะ คะ
Just come back in one piece.
คื อ
Don't suppose you speak any English, do you, pal?
สรุปว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน <laughs> คือ เออเขาเปรียบเทียบเจงกิสข่านกับ เจงกิสข่านนี่เขามีอำนาจมากพอเพราะเขามีเงินใช่ไหมแต่ถ้าเขามีหินเจดามิสโตนมันจะเป็นยังไงใช่ปะ
Well,
ข่าวนี้ปะ เอ
this looks inviting.
อ มันดูไม่ค่อยน่าเชิญชวนเท่าไหร่นะ
What's it say?
ว่าแต่เขาว่ายังไงอะตรงนั้นอะ
དུས རྟགས མཚན འཐེན གྱི འདུག
Why do I ask?
เออ
དུས། དྲན སོང།
<laughs>
I'm not so good with charades, pal.
เออ
ལྐུགས པ། ཆོ མེད ཀྱོག།
เอ้ย ก็ไม่เข้าใจอ่ะ
Wait.
เหมือนฟังรู้เรื่องนะ เหมือนเหมือนเหมือนเทนซินฟังรู้เรื่อง
Tenzin! Why do you need that?
เอามีดทำไร มันควักมีดมาทำอะไรวะ ชิบหายแล้วกู Mountaineering เราต้องเข้าไปเหรอ เหมือนจะยาวเลย โอเค งั้นเดี๋ยว part ที่เก้านี้ผมขอ ตัดจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ คือ ลาซาเรวิกเนี่ยคือ มันมีตังค์มันมีทุกอย่างเลยเว้ย แต่เขาสงสัยกันว่ามันมาตามหาหินจินดามณีเนี่ยเพื่ออะไร หรือว่าหินจินดามณีมีพลังอะไรหรือเปล่านะ ที่จะ มอบให้กับลาซาเรวิกได้นะ ก็ถึง พลิกเมืองตามหาหินนี้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าไอ้คนลุงเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ เขาก็เหมือนเราอ่ะ เขาก็มาหาเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็มาหาไม่เจอ มาหาไม่พบนั่นเอง โอเค เหมือนเรามาสืบสานตำนานต่อเลยวะ โอเค สำหรับใครที่ดูมาถึงนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ YouTube นะครับ แล้วก็ฝากเพจ Facebook WinCh สาขาสองไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part ที่สิบครับผม บ๊ายบาย เจอกัน สวัสดีครับ